เจอผึ้งโพรงดินค่ะ
โอ้ก็เออเอออยู่ยังไงอยู่ยังไง
โอ้โอ้หายใจเข้าลึกๆเยอะมาก
ทำไมนั่นนั่น แน่นอนดูชีเพียวแหละ
อะไรอ่ะอือหือสวัสดีค่ะทุกคนน้องมิสิกเจอผึ้งโพรงดินค่ะวันนี้น้ำสิกกับคุณแม่ลุยกันสองคนเลยนะคะใกล้จะหมดช่วงแล้วนะคะนี่เอ่อประมาณอาทิตย์นี้ค่ะที่น้องสิกจะหาผึ้งโพรงดินเนาะหลังจากอาทิตย์นี้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่หาแล้วนะคะหมดแล้วก็หมดเลยนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามานะคะว่าเจอได้ยังไงแล้วก็สังเกตยังไงว่าเอ่อดินตรงเนี้ยมีผึ้งนะคะก็มันจะมีผึ้งที่แบบบินเข้าบินออกตรงรูมันอะทุกคนประมาณตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สังเกตดูก่อนแล้วก็เอ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่พอดูแล้วถ้าเกิดว่าบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกอะไรเงี้ยจะจะเป็น
ผึ้งโพรงดินนะคะก็เดี๋ยวน้ำสิกับคุณแม่เนี่ยลุยกันสองคนเลยวันนี้ <laughs> สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีมีดเลยนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะจอบก็กะละมังสแตนเลสนะคะแบบเอาแบบสะอาดสะอาดเลยนะต้องมีหมวกคลุมหน้าด้วยนะคะคนสอบถามน้ำสิกเยอะมากแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมากๆว่าน้ำสิกมีคาถาเหรอทำไมผึ้งไม่ต่อยอะไรเงี้ยจริงๆน้ำสิกไม่มีคาถาอะไรทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่น้ำสิกเอาอ่ะน้ำสิกก็เกร็งมากแต่ก็คือแบบคาถาน้ำสิกก็คือท่องไว้ในใจเขาอะอย่าต่อยนะอย่าต่อยนะ <laughs> อย่าต่อยนะแต่ก็คือตอนตัดก็เกร็งนะเกร็งไปด้วยแล้วก็แบบตัดไปด้วยกลัวเหมือนกันแต่ก็คือเออต้องใช้ความกล้าด้วยค่ะที่แบบไปเอาน้ำผึ้งเนาะบางคนก็ไม่กล้าก็คือไม่กล้าเลยนะแต่ว่าน้ำสิกก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ่ะลองดูท้าทายดูอะไรเงี้ยก็ลองดูแต่ก็คือเราก็แบบนิ่งๆค่อยๆนะคะก็ไม่โดนค่ะแต่วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานคุณน้าโดนไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะรังนี้นี่น่าจะดุหรือเปล่าก็เลยเตรียมชุดมาด้วยนะคะวันนี้ตื่นเต้นเหมือนกันป้องกันไว้ก่อนนะคะ <laughs> ก็ดีกว่าไม่ได้ป้องกันนะคะนี่ค่ะชุดก็เท่มากอันนี้เป็นชุดป้องกันโควิดปะเนี่ย
การเตรียมตัวจะหาน้ำผึ้งนะทุกคนไม่ง่ายบอกเลยไม่ง่ายเพราะต้องใช้เวลาแบบเตรียมตัวเหมือนกัน ยิ่งถ้าผึ้งรังนั้นเนี่ยดุเนี่ยก็คือต้องแบบ safe มาก
ไปเดี๋ยวพาไปลุยเลยดูซิจะรอดหรือเปล่าดุไม่ดุยังไงไปดูทุกคนทิ้งจอบเอาไว้ตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งหนีกันอ่ะคิดดูสิมาเดี๋ยวให้ดูค่ะนี่เมื่อวานเมื่อวานน้ำมาขุดหน่วยแล้วนะคะนี่ทุกคนเห็นไหมนี่ค่ะผึ้งมาทำรังเขาเรียกว่าผึ้งโพรงดินนะคะนี่นี่กำลังบินเข้าบินออกเห็นไหมคะโอ้
อืมแน่ดูลอง ดูเลย โอ้ย
โอ้แม่
โอ้ก็เออเอออยู่ยังไงอยู่ยังไง
โอ้ ตู้อ๋อเงาเหออู้อ้าวคือคือมันเนี่ย
哎呀个哦，哎呀了。
อ๋อ โอ้ทุกคนรังใหญ่มาก อู้ รู้สึกรังนี้แบบรังใหญ่มากแล้วก็รู้สึกจะแบบเอายากมาก โอ้ อ่า โอ้ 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 เฮ้ยทุกคน มันตื่นเต้นมาก รู้สึก หายใจเข้าลึกๆมันตื่นเต้นมากเลยนะ ดูค่ะ ความฉ่ำของน้ำผึ้ง โอ้ โอ้รังโคตรใหญ่เลยแม่ รังนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก คือรังเนี้ย เหมือนเหมือนน้ำผึ้งแบบเต็มที่แล้วอะค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมลุ้น อ่ะ อ่ะ
ไอ้ผมเดี๋ยวแม่บอกว่าเออ
โอ้ โอ้โอ้โห
หนูดูอย่าที่เบี้ยไหม
รังนี้ เยอะมากรังนี้เยอะมาก อ่า โอ้ โอ้ทุกคน ได้เวลาหนีค่ะได้เวลาหนี มีให้เหลือไว้อยู่นะคะตรงนี้ โอ้โหเยอะมากเลยแม
หนู่ดูหนูดูทำไมยังไงเนี่ยหนูดูชีเพียวเลย
เยอะมาก อะไรอ่ะ
เบี้ยที่เบี้ย
โอ้
ที่อาการหนูบอกเบี้ย
ป่ะอุ้ยอันนี้ยังมีน้ำผึ้งอยู่เลย
เออข้าหนูอยู่ไหน
อุ้ย โอ้ ดูอันนี้ยังมีน้ำผึ้งอยู่เลยค่ะ โอ้เยอะเหรอ
นี่นี่
มา
นี่ นี่ไปไป เออใช่ใช่ดูหัวพี่สู้
ฮะ ทุกคน เป็นยังไง
ดูสิ
แม่ไล่เลย
ไหนไหนไม่ไม่
ค่อยๆไล่นะ แบบค่อยๆไล่นะ อุ้ย
ครึ่งบอกครึ่งบอก
ไม่เคยรู้สึกว่าตื่นเต้น ขนาดนี้มาก่อน เป็นการเอาผึ้งที่แบบ ตื่นเต้นมาก ปกติอะทุกคนจะเห็นว่าดอมสิกไม่ใส่อะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้จริงๆนะเพราะรู้สึกว่ารังนี้เนี่ยจะ ดุมาก สภาพ ร้อนมากเลย ทุกคนตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะได้แบบเยอะขนาดนี้ รู้สึกว่ารังนี้เนี่ยจะเยอะมากดูค่ะ รังใหญ่เวอร์อ่ะเดี๋ยวนะว้าว อุตส่าห์เอาแบบยากๆยังจะมาตกให้อีกอ่ะเดี๋ยวน้ำสิกัดกินแล้วนะอู้อือหืออือหือรังนี้น้ำสิกเอาออกมาแล้วนะ เพราะว่ารังนี้น้ำสิกจองค่ะ <laughs> ทุกคนรู้ไหมคะว่า เป็นรังที่เอายากมาก และรู้สึกตื่นเต้นมาก ปกติเนี่ยน้ำสิกก็จะไม่ค่อยใส่คลุมอะไรเลยนะคะ เวลาเอาอ่ะจะจะคลุมแค่หมวกอะไรเงี้ย แต่บอกว่ารังนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้าบอกว่ามันดุมากเลย น้ำสิกก็เลยอ่ะลองดู โอ้โหแล้วก็ดุจริงค่ะทุกคนแบบเมื่อกี้แม่บอกว่าผึ้งเต็มหัวเลยนะคะ เหมือนแบบโอ้ดุมาก แต่ว่าก็คือได้เยอะด้วยเนาะแม่เนาะได้เยอะมาก
เออ
ได้น้ำผึ้งเยอะมากค่ะแผ่นใหญ่เลยอือเป็นรังสุดท้ายที่แบบโหดมาก เอาเป็นการเอาที่แบบตื่นเต้นสุดๆไปเลยอะแล้วรู้สึกว่าแบบ อร่อย อร่อยแบบอร่อยอะ มันฉ่ำมากเลยทุกคนดู อือหือที่ถือนี่ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือเป็นน้ำผึ้งแล้วนะเนี่ย ครึ่งหนึ่งคือเป็นน้ำผึ้งแล้วนะ แต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นเหมือนเป็นรังอ่อนนะคะ อือหือฉ่ำมาก ทุกคนขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะคะ ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของน้องมิวสิกนะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการหาน้ำผึ้งโพรงดินเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วก็ไม่เหมือนมิมด้วย มิมเนี่ยจะไม่ดุเลย แต่ว่าผึ้งโพรงดินน่ะรังไหนที่ดุเนี่ยคือจะดุมาก เอายากมากค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจน้องมิวสิกนะ แล้วก็ขอบคุณที่ support น้องมิวสิกมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกค่ะ ต้องบอกว่าน้องมิวสิกก็จะหาเฉพาะช่วงเดือนห้าที่น้ำผึ้งอร่อยที่สุดแค่นั้นเอง แล้วรังนี้เนี่ยเป็นรังสุดท้ายแล้วที่น้องมิวสิกหาในปีนี้นะคะ ใครที่ไม่ทันปีนี้ ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ <laughs> รีบสั่งจองกันมาก่อนก็ได้นะคะ รังที่ได้เยอะเนาะแม่เนาะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
เออ
แม่ก็แบบมือสั่นเลยนะคะ ตากล้องของเรา <laughs> แม่บอกจะรอดไหมเนี่ยลูก <laughs> สุดท้ายก็รอดค่ะ <laughs> ให้ทุกคนได้กินกัน ฉ่ำมาก แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ น้ำผึ้งเดือนห้าค่ะ ว้าวฉ่ำ <laughs>